ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้องครับ ผลงานลาวพัฒนาพี่น้องนะครับ จากพ่อใจดีเนาะ นะครับ มีสำนักใดแน่เข้าสำนักใดหลุดพี่น้อง นะครับ สำนักพ่อใจดีจับคู่บ่เข้าได้พี่น้องแต่ฟันเม็ดเดียวเข้า นะพี่น้องนะ ครับ แนวทางลาวพัฒนาพี่น้องนะครับ ที่ผ่านไปแล้ว นะครับเนาะ พ่อใจดีก็รอจากสำนักต่างๆอยู่พี่น้องยังบ่ทันได้ส่งมา มีอยู่สองสำนักที่ส่งเข้ามาพี่น้องนะครับ มีอยู่สองสำนักที่ส่งเข้ามาคือไผพี่น้อง นะครับ สองสำนักเข้ามาคือปูท่องพี่น้องนะครับ นี่พี่น้อง ปูท่องกับฟันได้พี่น้องเด้อฟัน9เม็ดเดียวพี่น้องนะครับ วันที่4พฤศจิกายน2567ลาวพัฒนาปูทองพี่น้อง นะครับวิ่งบนล่าง9พี่น้อง ฟันไปที่9เข้าพี่น้องนะครับ เข้า8998จับคู่90 91 94พี่น้อง นะครับหลุดพี่น้องจับคู่หลุด3ตัว194พี่น้องหลุด แต่ว่า ฟันธงเม็ดเดียว วิ่งตัวเดียวมาพี่น้องนะครับกับบ่ธรรมดาปูท่องกำลังเข้าฝักเด้อพี่น้องเด้อ กำลังเข้าฝัก พี่น้อง มาตามต่อปูท่องกันพี่น้องว่าปูท่องเอาแนวทางตัวใดฝากพี่ตอนน้อง เนาะพี่น้องเนาะอ่ะไปเบิ่งกันพี่น้องนะครับปูทองให้อะไร งวดนี้เนาะ วันพุธที่6พี่น้องเนาะ วัน พุธ ที่6นะครับพยเนาะ67นะครับพย67พี่น้องนะครับ มาเบิ่งของปูทอง นะครับเนาะเพิ่นสิฟันให้ตัวใดพี่น้อง ปูทองลาวพัฒนา นะครับ ลาวพัฒนา นะครับ ลาวพัฒนา ปู่ทองเนาะ เพิ่นสิฟันแนวทางให้ตัวใดพี่น้อง จัดเด็ดขาด พี่น้อง ตัวเดียวอันเดียวหางเดียวพี่น้องเอาชัดเจนก็นี่ให้มันดีก็นี่หลุดหรือเข่า ก็แล้วแต่ พี่น้องอย่าเสียใจ เอาวัดใจกันเลยพี่น้องนะครับสำหรับแนวทางปู่ทองเอาวัดใจ นะพี่น้อง นะครับเอาวัดใจ น่าซื้อน่าหาน่าลงทุน เอามาให้พี่น้องวัดใจกันเลยนะครับแนวทางสิเป็นยังไงกะ แล้วแต่พี่จะลองสิพิจารณาเม็ดเดียว3ตัวเม็ดเดียว2ตัวเม็ดเดียวให้พี่น้องพิจารณาเอานะครับ อันนี้ แล้วแต่พี่จะน้องเด้อนะครับ ลาวพัฒนาปู่ทอง นะครับแล้วแต่พี่น้องเด้อ พี่น้องมาก็คือจัดไปเลย ถ้าบ่จัดก็ผ่านนะพี่น้องผ่านเลยเด้อ นะครับ ไม่จัดคือผ่านเลย นะครับผ่านเลยเด้อ นะครับพี่น้อง ให้ผ่านเลยบ่ต้อง พิจารณาโดน นะครับ วิ่งบนล่าง บ่ต้องคิดหลาย เอาง่ายๆโลดบ่ต้องคิด ว่าตัวนั้นตัวนี้เสียดาย ตัวนี้ตัวนั้นบ่ ปู่ทองจัดให้เม็ดเดียว แขน2ตัว นะครับ บนล่าง อย่าไปลำไร วุ่นวายไฟถุงปูว่าถือบ่ถือกระสร้างเขาบ่เขาก็ตามแล้วแต่พี่จะน้องสิพิจารณาเอาเพิ่นว่าจั่งซั่น นะครับ เพิ่นว่าจังซั่นก็ต้องว่าตามเพิ่นนะครับ เพิ่นว่าจังไดก็ตามเพิ่นไปเด้อ นะครับพี่น้อง FC นะครับ เพิ่นว่าจังไดก็ต้องตามเพิ่นพี่น้องนะฟันเม็ดเดียวตัวเดียวอันเดียวบ่ให้พี่น้อง ลำบากหลาย เอาให้มันแน่นอน เอาให้มันชัดเจนนะครับ แนวทางของปูตัดออกมาเรื่อยๆพี่น้องบ่เข้าบ่ตัดออก ให้พี่น้องบ่ต้องคิดหลาย ลงทุนบาทเดียว ถือบ่ถือก็บ่ต้องเสียดายพี่น้องนะครับไปกลับก็4 บาท2ตัว นะครับ6ประตูลงทุน10 บาท จังสี่มันก็ยังสูสีดูดีพี่น้องนะครับ วิ่งเม็ดเดียวพี่น้องนะครับ วางหันเพิ่น วิ่งเก้าพี่น้องเก้าเม็ดเดียวก็ยังมาพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นว่าวิ่งเก้าอีกเสียหายบ่พี่น้องนะครับวิ่งเก้า วิ่งเก้าอีก นะครับ ปูทองวิ่งเก้าเม็ดเดียวพี่น้องวิ่งเก้าอีกเพิ่นว่า นะครับบ่เป็นหยัง พี่น้องมักกะจัดพี่น้องกัดกะพาน นะครับ แล้วแต่พี่แต่น้องเด้อ ความพิจารณาเนาะ ความพิจารณาอยู่กับพี่กับน้องนะครับเนาะ อยู่กับพี่กับน้องเด้อ นะครับ ให้พี่น้องเบิ่งเอาพิจารณาเอาว่าแนวทางของปู่ เป็นจังได นะครับให้พี่น้องพิจารณาเอาเนาะ พิจารณาเอาพี่น้องนะครับมาเบิ่งพี่น้อง มาดู3ตัว3ตัวเม็ดเดียวพี่น้อง นะครับ ถือกระถือพี่น้องปูว่า บ่ถือเล็กก็แล้วไปได้ มักกระจัดขัดกระพานบ่ต้องว่ากันพี่น้องนะครับ นานๆทีมีหนพี่น้องใส่เม็ดเดียวแขนๆไปเลย นะครับใส่เม็ดเดียวแขนๆไปเลยปูวานะอย่าไปรีรอมันนะครับอย่าไปเสียเวลา นะครับอย่าไปเสียเวลา นะครับ จัด นะครับ จัดไปเลย พี่น้องครับ มาเบิ่ง2ตัวพี่น้องนะครับ2ตัวแล้วแต่พี่แต่น้องสิตัด เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องสิตัดก็ได้เด้อแล้วแต่พี่แต่น้องนะครับอันนี้คือแนวทางปูทอง มั่นใจที่สุดพี่น้องนะครับ แนวทางเริ่มเข้าฟักแล้วปูว่าเดินทางมาเห็นแล้ว เฮาบ่คว้าเอาบ่จับเอา บ่ตักเอา บ่แบกเอา สิรอเฮ็ดหยังพี่น้องเอาพี่น้อง แคปหน้าจอปูทองไว้พี่น้อง แคปหน้าจอปูทองไว้พี่น้องนะครับแคปหน้าจอปูทองไว้ ลาวพัฒนาปูทองวิ่งบนล่าง9เม็ดเดียว439ตัดเด่นเอาพี่น้องปูว่า นะครับ เอาพี่น้อง แนวทางพ่อใจดี เอาแนวทางปูทองมาฝากพี่ฝากน้องตอนพี่ตอนน้องซ้ำนี่แหละพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ